ไฮโซปอตอบแล้ว เสียงผู้ชายบนเรือ เอาเพื่อนมานี่ เป็นคลิปสุดท้ายของแตงโม เพจ เฟซบุ๊ก สรยุทธสุทัศนจินดา กรรมกรข่าว รายงานว่า หนุ่มกรรชัย ได้โทรไปหาคำตอบกับไฮโซปอ เจ้าของเรือที่อยู่ในเหตุการณ์วันนั้น โดยปอบอกว่า ปอไม่ได้ยินเสียงสนทนานั้นด้วยตนเอง แต่จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อเนื่อง ไม่เชื่อว่าเสียงสนทนาเหล่านั้นจะเป็นเสียงสนทนาที่ประสงค์ร้าย เพราะคลิปแตงโมที่ร้องเพลง ถ้าดูเวลาคือเวลาสองทุ่มกว่า หากมีเสียงที่ทำให้คุณแตงโมรู้สึกไม่ดี แตงโมคงมีสีหน้า ท่าทางที่หวาดกลัว แต่ภาพที่แตงโมถ่ายกับกติกในช่วงเวลาถัดมา คือเวลาสี่ทุ่ม แตงโมยังถ่ายรูปต่อ ล่าเริงมีความสุข ดื่มไวน์ โดยส่วนตัวปอไม่เชื่อว่า บทสนทนาที่แทรกมาจะมีประเด็นอะไร ตามที่สื่อออนไลน์ตั้งข้อสงสัยกัน